ไอ้ซิวผมบ่ บ่ได้ บ่ได้มาเด้ โอ้ บัญชีเอามาอยู่ บัญชีเอามาอยู่ เดี๋ยวข่อยแทงให้ครับปั้นก่อน
บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ช่างกำลังมาตุ้มมาโฮม มาเช้านี่แปนจักปาง
มาเช้าเดี๋ยวข้าไปวัดตัว
แต่ว่าเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เริ่มหนาหูหนาตาขึ้น ช่างหัวหน้าช่าง รองช่างนะครับ มาเบิดมื้อนี้ช่างหลาย เมื่อเช้านี้เขาเจ้าไปฆ่างัวพะนะ บ่มีคนเมื่อเช้านี่ เจ้าว่าจะได้ตน มีสามคน เปิดเครื่องเอิ้นพี่น้องแล้วมีสามคน ไปใส่เบิดน้อบาดว่ามันเป็นลิตนเขา คนหลายๆ บ่มีคนก็ยังว่า เมื่อเช้านี่ เขาก็แตกมานี่ล่ะ
มันหนาคนแรกอยากกินอะ
ครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมสำหรับรายนามนะครับ พี่น้องบ้านบริจาค ผมขออนุญาตย่อนะครับ เอาเฉพาะผู้ที่ผู้ซอยเป็นเก็บนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไล่ทั้งหมดนะครับพี่น้อง ต้องกราบขออภัยนะครับผม ทั้งสองหมู่ที่ร่วมกันอยู่นี่เลยนะครับ ในส่วนผู้ซอยบุญเลิศรับผิดชอบนะครับ เพิ่นเก็บเงินได้ 1,620 บาท แล้วก็ผู้ซอยลุยได้ 1,250 บาท ผู้ซอยอำนวยได้ 670 บาท รวมนะครับ ของหมู่สามนี่ได้เงิน 3,540 นะครับผม เป็นของผู้ซอยคำปอนได้ 1,590 บาท แล้วก็ผู้ซอยวิทย์ได้ 1,090 บาท แล้วก็ผู้ซอยอ้อยได้ 620 รวมนะครับ รวมเงิน 3,300 บาท สองหมู่นะครับ มารวมกันแล้วเป็นเงินทั้งหมด 6,840 บาท 6,840 บาท ติดลบนะครับ อันนี้คือเงินได้รับบริจาคจากพี่น้องนะครับเนาะ ที่ สนับสนุนค่ามือค่าเบียร์ มื้อออกพรรษานะครับ ผมก็เลยแจ้งให้พี่น้องย้อนคำนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ที่มองเห็นความสำคัญ ก็เห็นแก่พี่น้องนำนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีงานหมู่บ้านต่างๆ นะครับ หมู่บ้านนี่ก็คณะกรรมการไปทอดผ้าป่าทางหมู่ 4 ตำบลกุดทุ่งนะครับ เพิ่นแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอ จะได้เฮ็ดต้นกันทุกหมู่บ้านนะครับ ก็เพื่อบ้านเฮาได้ ให้พี่น้องเฮามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ฮักแพงแบ่งปันนะครับผม ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญพี่น้องครับ คนเฮาเนาะ ร่ำรวยเงินทองตลอดไป ไปทางเหนือให้คนฮักใต้ ลงทางใต้ให้คนฮักแพงนะครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยมันก็ปั้นเนาะ มันเนี่ยได้เลย มันก็เป็นตัว
แม่ว่านั่นนี่
ฮะ โอ้ย มีหยังบ่ บ่ย่ำน่ะ
เนี่ยก็จะเข้าดอก มันเกี่ยวฮอดเมียเก่าเลยนะ เมียเก่านะ ยูทูบ
บรรยากาศเก่าๆ นะครับ พี่น้องครับ สืบสานประเพณีอีสาน นี่คือต้นปราสาทผึ้ง มาตั้งแต่ปู่ย่าสังกะสีพุ้นละ ปู่ย่าโบราณเด้อครับเนาะ เพิ่นพาเฮ็ด ลูกหลานก็นำก้นนะครับ เฮ็ดมาตลอด สร้างเปลี่ยนรุ่นสู่รุ่น จนมาฮอดปัจจุบันนะครับ นี่คือต้นปราสาทผึ้งครับผม แต่ว่าประกอบยังบ่แล้วนะครับ คันแล้วแล้วก็สิสวยงาม
เบิดแล้วนี่ จะอยู่ตรงนี้นี่ก็บ่เพื่อนเด้
โอ้ย ยังเฮ็ดบาป
อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเอาออก มันบ่กระเทือน มันบ่กระเทือน ผมไม่ไป
ไปใส่แฮง ใส่แฮงแน่ ไปอยู่ว่าขอแฮงแน่ เอาไปจับ
มันคือเอาไปเด้อ ข้างนอก ข้างนอกบอกพวกซื้อเหล็กก็มาเอา
90% นะครับ สมบูรณ์แบบ
โอ้ เกือบไปแล้ว งามบ่แม่
ธรรมดา
ฝีมือ ไอ้วัฒนะ วัฒนะ เอาตัวนี้ติดไว้เด้อ
พี่น้องครับ เชิญเด้อ กินข้าวกินน้ำนะครับ ลาบงัว กินข้าวแล้วจะค่อยกลับนะครับผม มื้อนี้มีลาบงัวให้พี่น้องเฮา